สวัสดีค่ะ พี่เมย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนเนื้อหาในเรื่ององค์ประกอบของแบบจำลองตตลาดนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยฟังก์ชันอุปสงค์ ฟังก์ชันอุปทาน ดุลยภาพนะคะ รวมไปถึง linear function แล้วก็ non linear function ด้วยนะคะ ก็เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ
องค์ประกอบของแบบจำลองตลาดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย demand function หรือว่าฟังก์ชันอุปสงค์นั่นเองค่ะ ซึ่งสมการนะคะก็คือ คิว ดี เท่ากับฟังก์ชันของ P เท่ากับ A ลบ บี พี ค่ะ เครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงถึง ความชันของ สมการนะคะ ซึ่ง ฟังก์ชันอุปสงค์เนี่ยก็มีค่าความชันเป็นลบนั่นเองค่ะ ข้อจำกัดของฟังก์ชันอุปสงค์นะคะ ก็คือ หนึ่ง Q นะคะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และ P นะคะก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ Q และ P เป็น biunique ก็คือ Q หนึ่งค่าสามารถให้ P ได้หนึ่งค่า และ P หนึ่งค่าสามารถให้ Q หนึ่งค่าค่ะ ข้อที่สามนะคะ เส้นอุปสงค์เนี่ยต้องมีค่าความชันเป็นลบนะคะ ก็คือ ถ้า P เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ คิว ดี เนี่ยนะคะจะลดลง หรือว่าถ้า P ลดลงเนี่ย คิว ดี ก็จะเพิ่มขึ้นสวนทางกันนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้จากกราฟนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเส้น demand นะคะ ที่ พี หนึ่ง มา พี สอง เนี่ยจะเห็นได้ว่า P ลดลงนะคะ แต่ Q เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก คิว หนึ่ง ไปเป็น คิว สอง ค่ะ ต่อมานะคะ supply function ค่ะ หรือว่าฟังก์ชันอุปทานนะคะ สมการก็คือ คิว เอส เท่ากับฟังก์ชันของ P เท่ากับ A บวก บี พี ค่ะ ฟังก์ชันอุปทานนะคะ ค่าความชันเนี่ยก็จะเป็นบวกนะคะ ข้อจำกัดของฟังก์ชันอุปทานนะคะ หนึ่ง Q และ P ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ สอง Q และ P เป็น biunique และ สาม นะคะ เส้นอุปทานเนี่ยต้องมีค่าความชันเป็นบวกนะคะ ถ้า P เพิ่มขึ้น คิว เอส เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ หรือว่าถ้า P ลดลงเนี่ย คิว เอส ก็จะลดลงค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเส้น supply นะคะ ก็ P เพิ่ม พี หนึ่ง เพิ่มไปเป็น พี สอง เนี่ยก็ คิว หนึ่ง ก็จะเพิ่มไปเป็น คิว สอง เช่นกันค่ะ และ สาม นะคะก็คือ เอ่อ equilibrium นะคะ หรือว่าดุลยภาพ ก็คือเป็น คิว ดี เท่ากับ คิว เอส นะคะ ก็คือจุดที่ supply เนี่ยเท่ากับ demand นะคะ เราก็จะได้ ปริมาณดุลยภาพกับราคาดุลยภาพนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูกันที่ linear function นะคะ ตัวอย่างนะคะก็เช่น Q เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ ห้า พี คือฟังก์ชันอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของโจทย์นะคะ ก็เราจะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็ เราจะให้ p เท่ากับ ศูนย์ ถ้า p เท่ากับ ศูนย์ เราจะได้ค่า q ออกมานะคะ เราก็จะเอา p เท่ากับ ศูนย์เนี่ยไปแทนในสมการ กับ ศูนย์นะคะ แสดงว่าตัวนี้ก็หายไปนะคะ แสดงว่าเราก็จะได้ q เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปเราลองให้ q เท่ากับ ศูนย์ เพื่อหา p นะคะ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ ห้า พี ย้ายข้างนะคะ ย้าย ห้า พี มาฝั่งนี้ เท่ากับ หนึ่งร้อย ฉะนั้นเราก็จะได้ p เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้จุด P จุด Q มาแล้วค่ะ เราก็จะมาวาดกราฟค่ะ เพื่อดูว่าสมการนี้นะคะเป็นฟังก์ชันอะไรค่ะ แกนตั้งนะคะก็จะเป็น P นะคะ แกนนอนก็จะเป็นแกน Q ค่ะค่ะ ถ้า P เป็นศูนย์ Q ถ้า P เป็นศูนย์ Q เท่ากับหนึ่งร้อยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้า Q เป็นศูนย์ P เท่ากับยี่สิบก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้กราฟออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นกราฟของ demand นั่นเองค่ะ เพราะว่ามีค่าความชันเป็นลบนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันที่ nonlinear function นะคะ ก็จะมีสองรูปแบบนะคะ ก็จะมี parabola และ hyperbola ค่ะ ก็มาดูที่รูปแบบแรกกันเลยนะคะ ก็คือ parabola ค่ะ parabola เนี่ยก็จะมีทั้งแบบโค้งหงาย โค้งคว่ำ ตะแคงซ้าย ตะแคงขวานะคะ ก็เรามาดูแบบโค้งคว่ำโค้งหงายกันก่อนเลยนะคะ รูปแบบทั่วไปของแบบนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ว่า x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a วงเล็บ y ลบ k นะคะ จุดยอดนะคะก็คือ hk ค่ะ ถ้า a นะคะมีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ย a ตรงนี้นะคะมีค่ามากกว่าศูนย์แปลว่าเป็นพาราโบลาแบบโค้งหงายค่ะ แต่ถ้า a นะคะมีค่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยแปลว่าเป็นพาราโบลาแบบโค้งคว่ำค่ะ พาราพาราโบลาแบบต่อมานะคะ ก็คือแบบตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะ มีรูปแบบทั่วไปอยู่ว่า y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h นะคะ จุดยอดก็คือ hk ถ้า a เนี่ยมีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ยแปลว่าเป็นพาราโบลาแบบตะแคงขวาค่ะ แต่ถ้า a มีค่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยแปลว่าตะแคงซ้ายค่ะ ในแบบจำลองตลาดของเรานะคะ ก็เราเนี่ยจะให้เปลี่ยนจากตัวแปร y เนี่ยเป็นตัวแปร p นะคะ แล้วก็ x เนี่ยเป็นตัวแปร q นะคะ เพราะว่าเราลองดูกราฟในแบบจำลองของเศรษฐเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะ แกนแกนแกนตั้งเนี่ยจะเป็น p แกนนอนเนี่ยก็จะเป็น q กับค่ะสำหรับสเต็ปการทำโจทย์นะคะหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าฟังก์ชันเนี่ยคือฟังก์ชันอะไร เป็นฟังก์ชันพาราโบลาหรือเปล่า หรือว่าไฮเปอร์โบลานะคะสองนะคะก็จัดเข้ารูปทั่วไปก็คือจัดให้ได้อยู่ในรูปแบบนี้นะคะ แบบนี้ สามนะคะก็คือ ต้องหาจุดยอด เอช เค นะคะ แล้วก็ A ค่ะ เพื่อนำไปหาในข้อสี่นะคะ ก็คือวาดกราฟแล้วก็หาจุดตัดแกนค่ะ ข้อห้านะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าสมการเนี่ยเป็นอุปสงค์หรือว่าอุปทานนะคะ มีข้อจำกัดว่า P มากกว่าเท่ากับศูนย์ Q มากกว่าเท่ากับศูนย์ อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์ที่ กำหนดมานะคะ ว่าเราจะสามารถพลอตกราฟเนี่ยออกมาได้แบบไหนนะคะ เรามาดูตัวอย่าง ของโจทย์กันเลยนะคะ กำหนดให้ p เท่ากับ q กำลังสองบวก หก q บวกแปด จงพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันอุปสงค์หรือว่าอุปทานนะคะ ก็เรามา ทำไปทั้งห้าสเต็ปพร้อมๆกันเลยนะคะ สเต็ปที่หนึ่งเนี่ยเราก็ตอบได้ว่าเป็นสมการพาราโบลานะคะ เพราะว่า มี q กำลังสองนะคะ ก็เป็นพาราโบลานะคะ สเต็ปที่สองนะคะก็คือ จัดให้อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ โดยรูปทั่วไป รูปทั่วไปของ สมการนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้เป็น เป็นแบบ แบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็น q กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือ q กำลังสองนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สามารถเดาเดาเดาได้แล้วนะคะว่า เป็นสมการแบบโค้งคว่ำหรืออาจจะเป็นโค้งหวายโค้งหงายนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมาหาค่า a อีกทีนะคะ ว่าจะเป็นโค้งคว่ำหรือโค้งหงายนั่นเองค่ะ อ่านะคะ จากสมการของเรานะคะ เท่ากับ q กำลังสองบวก หก คิว บวกแปด เราจะต้องทำสมการนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปทั่วไปนั่นเองค่ะ ก็วิธีการทำเริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะ ทำ อ่าอย่างที่บอกไปนะคะ ว่า ก็จะเห็นกันอยู่ว่าตรงนี้นะคะ มีคำว่า important นะคะสำคัญอยู่นะคะ ก็เราจะต้องนำมาใช้ในเกือบ ในโจทย์แทบทุกโจทย์เลยนะคะ ก็ นี้นะคะเราก็จะ จัดให้อยู่ใน ตัวเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นหน้ากำลังสอง แล้วเราก็จะย่อรูปให้เหลือหน้าลบหลังกำลังสอง หรือว่าหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะ ก็คือวิธีการทำเนี่ยก็คือเอาหนึ่งส่วนสองเนี่ยคูณด้วยตัวที่อยู่หน้า Q ตัวนี้นะคะ ก็คือคูณด้วยหกนะคะ ทั้งหมดกำลังสองบวกเข้าและลบออกค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะได้สามนะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้เป็น P เท่ากับ Q กำลังสองบวก หก คิว อ่ะ บวกสามกำลังสองลบสามกำลังสองแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าบวกสามกำลังสองลบสามกำลังสองเนี่ย ถ้าเอามาตัดกันแล้วเนี่ยก็มีค่าเท่ากับสมการด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รูปแบบนี้แล้ว เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ย่อรูป เราก็จะทำการย่อรูปนะคะ ก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง แต่ตัวนี้ยังอยู่อยู่นะคะ ยังอยู่ลบสามกำลังสองบวกแปดกำลังสองค่ะ ก็เราก็มาจัดให้สวยงามนะคะ ก็กำลังสองก็จะเป็นลบเก้าบวกแปดนะคะ จะกลายเป็น p เท่ากับ q บวกสามกำลังสองลบเก้าบวกแปดก็จะเป็นลบหนึ่งค่ะ เราก็ย้ายลบหนึ่งไปอยู่ฝั่ง p นะคะ เพื่อให้ q บวกสามกำลังสองเนี่ยอยู่ของตัวมันเองนะคะ p บวกหนึ่งเท่ากับ q บวกสามทั้งหมดกำลังสองนะคะ อ่า ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับรูปแบบทั่วไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบทั่วไปของเรานะคะ ก็ Q เนี่ยต้องอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ เราก็ย้ายฝั่ง Q มาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ย้ายฝั่ง P ไปอยู่ฝั่งขวา จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆอ่ะถึงแม้จะไม่ไม่ไม่มีตัวอะไรนะคะ แต่ก็เราก็รู้ได้ว่ามันคือหนึ่งนะคะ ข้างหน้านี้ เพราะว่าหนึ่งคูณอะไรก็ได้เท่าตัวมันเองนะคะ สเต็ปที่สามนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ จุด เอช เค นะคะ จุด เอช เค ของเราคือลบสามกับลบหนึ่งนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ารูปแบบทั่วไปของเราเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็น อ่า ตรงนี้นะคะจะเป็นลบนะคะ แต่ว่าตรงนี้ของเราเนี่ยเป็นบวก เพราะว่ามันก็เหมือนกับว่า p ลบกับลบหนึ่งแบบนี้นะคะ ฉะนั้นตัว k ของเราเนี่ยก็คือลบหนึ่ง ส่วนตัว h ของเราเนี่ยก็คือลบสามนั่นเองค่ะ และ A นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งมีค่ามากกว่า ศูนย์ อ่า ตอนนี้เราได้ A ของเราแล้วนะคะ A มากกว่า ศูนย์ แปลว่าเป็นโค้งหงายนั่นเองค่ะ สเต็ปที่สี่นะคะ เราก็มาพลอตกราฟกันเลยค่ะ เป็นพาราโบลาหงายนะคะ ก็วาดกราฟก่อนนะคะ จุดยอดอยู่ที่ ลบสามนะคะ กับ ลบหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้จุด เอช เค อ่า จากนั้นเราก็จะ เรานะคะจะได้เส้น supply ตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้อจำกัดของฟังก์ชันอุปสงค์และอุปทานเนี่ยจำได้ไหมคะว่า P และ Q เนี่ยต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ แสดงว่าที่ตรงอื่นเนี่ยก็เป็นลบนะคะ ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะคือ supply นะคะ ทีนี้เราต้องรู้จุดนี้นะคะว่าเป็นจุดมีค่าเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นเงื่อนไขของสมการ supply ของเรานะคะ วิธีการหานะคะก็คือเราจะให้ Q เนี่ยเป็นศูนย์เพื่อหา P นะคะ ก็ Q เป็นศูนย์จากสมการของเราก็คือ P เท่ากับ Q เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์กำลังสองบวกหกคูณด้วยศูนย์บวกด้วยแปดดังนั้น P ของเราก็เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ P ตรงนี้ก็เท่ากับแปดนะคะอ่าตอนนี้เราก็สามารถสรุปได้แล้วนะคะ สเต็ปที่ห้านะคะ ก็สรุปได้ว่าสมการนี้เป็นเส้น supply ก็ต่อเมื่อ Q มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ P มากกว่าหรือเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ ก็เท่านี้นะคะ ประมาณโจทย์หนึ่งข้อ ต่อไปเราก็มาดู nonlinear function รูปแบบสุดท้ายกันเลยค่ะ ก็คือ hyperbola นั่นเองค่ะ hyperbola นะคะ ก็จะเป็น demand curve นะคะ ก็กราฟเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนเส้น demand นะคะ รูปแบบทั่วไปเนี่ยก็คือ y ลบ k เท่ากับ c ส่วน x ลบ h นะคะ โดย c เนี่ยคือค่าคงที่นะคะ ในแบบจำลองเนี่ยก็จะเป็น p ลบ k เท่ากับ c ส่วน Q ลบ H นะคะ หรือว่าเราก็จะย้ายนี่ขึ้นมาคูณนะคะ ก็จะเป็น P ลบ K คูณด้วย Q ลบ H เท่ากับ C นั่นเองค่ะ จุดยอดก็คือ H K นะคะ ถ้าเกิดว่า H K เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือ H มีค่าเท่ากับศูนย์ K มีค่าเท่ากับศูนย์เนี่ย พี คิว เนี่ยก็จะเท่ากับ C นะคะ ก็เป็น rectangular นะคะ hyperbola ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกราฟของ hyperbola นะคะ ก็ซึ่งในข้อจำกัดของสมการฟังก์ชันอุปสงค์เนี่ย Q ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ แล้วก็ P ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ก็ก็คือเส้นนี้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับเนื้อหาในเรื่องขององค์ประกอบของแบบจำลองในตลาด ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ